ตามสัญญานะครับ ตอนนี้นักร้องนำของวงนี้ก็มาอยู่กับเราตรงนี้แล้ว สวัสดีครับพี่ยักษ์ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่
ส่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับส่ง
ส่งเข้าเข้าอย่างกับรายการปัญหาชาวบ้านอย่างนั้นนะ
ส่งซะ นุ่มเลยอะ
ครับผม
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับปัญหาน้ำท่อที่บ้านที่อ๋อ
ไม่ใช่ไอ้แค่เปิดนี่เพลงใหม่
ฮะ อ๋อเหรอโอ้โห
เราต้องเปิดสนุกสนานนี่ครับ
คึกคัก
เอาอีกแล้ว
เออ
สนุกสนานเฉดเท่เฉดเข้อะไรกันนะเออ
เออ ครับ
เออ คืออะไรครับ
มันคืออะไรครับเนี่ย
มันยังไงพี่เออพี่ยักษ์
พี่ยักษ์ครับเฉดเข้เฉดอะไรพวกนี้ครับ
มันคือ
ก็คือ
มันคือความสัมพันธ์ของคำว่าเฉดกับอะไรบางอย่าง
อ๋อ อ๋อกับอะไรก็ได้
อ๋อ
ครับผม
คือเฉดกับอะไรก็ได้
คือวง
เฉดกับอะไรก็ได้ที่
เฉดกับ
วงเฉด
ฟังแล้วแบบว่ารู้สึกยิ้มและสนุก
เฉดกับ
อ
อ๋อ
เป็ด
ืมอ่าได้
เฉด กับโคกก็ได้
อ่าได้
อ่าอ่าอย่าง
อ่า
ได้ได้
นี้ฟังฟังแล้วเคลิ้ม
ครับผม
เฉดป๊อกได้อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้สมมุติสมมุติ
ใช่เฉดพี่เคนได
ได้
อ่าเฉดพี่เคนไม่ต้องมีพี่แล้วถ้าจะเฉดกับพี่เคน
อ๋อ <laughs>
เลยขออีกรอบได้ป่ะ เป็น
เฉดเคนเลย
อ๋
อ๋
อ่าไม่ได้
อ
อได้ได้ได้
เคารพผมเคารพรุ่นพี่
เคารพอยู่
แล้วมันนำไปสู่อะไรครับตรงนี้
มันก็นำไปสู่ความสนุกบางอย่าง
อ่า
อ๋อที่เกิดขึ้นในเพลงเพลงใหม่
ใช่ครับ
เฉดเท่
เพลงนี้ใช่ไหมครับเพลงชื่อว่าอะไรนะอย่ามาเยอะ
ใช่ครับ เพลงชื่อว่าอย่ามาเยอะครับออกเสียงต้องนิดนึง
อย่ามาเยอะอันนี้คือบอกพี่ว่าอย่ามาเยอะหรือว่า
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีต้องออกเสียงเลยนะ
อย่ามาเยอะ
เออ
อ๋อ
ครับ
ต้องกดท่า accent ให้ถูกที่ด้วย
เพราะใช่ครับ ไม่เกี่ยวพี่อะพี่เยอะอยู่แล้ว
โอเค อ๋อ
เอา
เอ้ยไปตีกลองมาเดี๋ยวร้องเอง
เฮ้ย แล้วเนื้อหาพูดถึงอะไรครับ
เออ
เพลงนี้อย่ามาเยอะเนี่ยฮะ
เนื้อหาเนื้อหาเออเพลงนี้คือ
อย่าไปเยอะเอาพี่เขาสิครับเขาอยากพูดอะไรก็พูดเออพี่ปอนี่
อ๋ออ๋อ
ผมว่าพี่เคนยังไม่หยุดเลย
เอาละ อ่าเชิญฮะเชิญฮะ
คือแบบว่าเป็นเรื่องของ เหมือนคนที่เป็นแฟนกันหรือรักกันอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วก็บางอย่างมันเยอะเกินพอดี
เออ
เราก็เตือนเพื่อนก่อนว่าเฮ้ยอย่ามาเยอะเลยแล้วก็รักกันอยู่แล้วถ้าอยากให้แบบ
อืม อยากให้รักกันต่อไป
รักกันอย่างสบายใจเนี่ย
ต้องไม่เยอะ
ก็นิดนึง
อ่าต้องมีที่ว่างนิดนึง
อย่าหึงเกินไปอย่าขี้โมโหเกินไป
เออไม่ ไม่ใช่แบบกำลังนั่ง
ไม่เข้าใจปะเนี่ยพี่
เฮ้ย
เข้าใจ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 หมายถึงกำลัง
พี่ขอโทษ
พอคุยปุ๊บพอเราวางหูปุ๊บใครอ่ะอะ
อ่ะอะไรอย่างงี้
อย่ามาเยอะ
เยอะเยอะ
อ่า
อย่าเยอะพอเราเล่นโทรศัพท์อยู่ใครอ่ะอะไรไม่ไม่ไม่สมมุติสมมุติ
เรื่อง
เหมือนโดน
ให้ทางบ้านเขาเห็นภาพให้ทางบ้าน
ครับทางเนี้ยแหละพี่แบบเนี้ยแหละพี่
อ่ะไปปรึกษากันให้เสร็จเลยป่ะ
โอ้ยอย่างขี้โมโหเนี่ยขี้โมโหเนี่ย
เออเออเออ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
ครับ
เออแล้วแล้วกระแสเป็นไงครับบ้างครับสำหรับปล่อย teaser ไปแล้วทั้งทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งทีวี
ครับผม teaser เราปล่อยไป ไม่นาน
ครับผม
ครับ
ยอดก็
ไม่นานก็โอ้โหลั่นเลยใช่ไหม
ขึ้นเป็นหมื่นล้านแล้ว
โอ้โหคำชม
โอ้ หมื่นล้านวิวอ่ะ
รับไม่ถูกเลย ตอนนี้ก็คือแบบว่ามีคนให้ความสนใจเยอะแล้ว
ครับผม
ครับ
เราก็ได้ปล่อยตัวที่เป็น lyric version
อืม
ครับ
ไปแล้วนะฮะคน
เออ
เป็นไงครับระหว่าง teaser กับ lyric version นี่อันไหนสนใจเยอะกว่า
ก็ให้ความสนใจได้เยอะมาก ก็จะเป็นแบบ
ทำไมถามอย่างนั้นเนี่ย
ทำไมถาม
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นคือกระแสดีทั้งคู่แหละ
ก็มีคนให้ความความสนใจทั้งคู่อ่าอย่าง teaser ก็แสบซวงดี
อืม เออเนาะ
แล้ว
เออ
ทำมาดีนะ
ก็อย่าง lyric version คนก็สนใจว่าเนื้อร้องเพลงนี้มันหมายถึงอะไรอะไรเงี้ย
เนื้อเพลงเป็นงี้แล้ว แล้วคนก็กำลังสนใจว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ดู เอ็ม วี กันสักทีหนึ่ง
ก็ไม่น่าเกินกลางเดือนนี้ครับ วันที่สิบห้า
อืม
น่าจะวันที่ สิบห้าก็จะได้
อ๋อคือถ่ายทำทุก
ถ่ายเสร็จแล้ว
ดูแล้ว
อย่างไปเสร็จแล้ว
ยังเลยฮะ
โอ้ยทำเร็วมาก
แต่เตรียมพร้อมทุกอย่างเราคิดแบบใช้เวลาคิดมากกว่าเวลาทำอยู่แล้ว
คุย
อ๋อเพื่อที่
ครับผม
กันจบยังฝั่งนู้นน่ะ
ว่าถ่ายปุ๊บเดียว ครับ
อ่ะมา
เออ
อะไรนะ
เปล่าถามว่าคุยกันจบยังฝั่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเคก็ผมอยากรู้ตื่นเต้นกับวงแบบโอ้
ทางเขาทาง
อันนี้คือซิงเกิลที่สองใช่ไหมครับ
วงเขากำลังดัง
ซิงเกิลที่สองครับ
ได้ติดตามมั้งไหมเนี่ยอ๋อเขาโทษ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 
หลังจากที่ เอ้ยเฮ้ย ใจร้อน
เราจะเยอะกันเองทำไมเนี่ย
และซิงเกิลที่สามอะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอ
โอ้ย เอาสองเอ็ม
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
วียังไม่เสร็จเลยเนี่ย
สองสองสอง
ผมก็แค่อยากรู้
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้อย่า
อ่ะดาวน์โหลดได้เมื่อไหร่
ดาวน์โหลดได้แล้วครับ ตอนนี้นะครับ ทางดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งแปดแปดแปดนะครับเชิญเลยครับ
หนึ่งแปดแปดแปดนะครับโอ้โหได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะฮะเรารู้เรื่องราวของวง
ครับผม ครับผม
Shade เรียบร้อย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะ เข้าเรื่องของรายการเราต่อแล้วนะ
ใช่ผมขออย่างหนึ่งเลย
ครับดี
หรือพี่อยากรู้เรื่องเพิ่มอะไรเพิ่มไหมฮะ
นะพี่ ไม่ต้องเพิ่มแล้วอันนี้โอเคมากเลยเมื่อกี้ที่พูดไป
โอเคแล้วนะ ทั้งดาวน์โหลดทั้ง
ครับผม
เอ็ม วี ทุกคนรู้แล้วนะเข้าใจตรงกันนะว่าวัน
ครบ
ขอดาวน์โหลดอีกทีได้ไหมเมื่อกี้ผมฟังไม่ทัน
ไหนนะ ดอกจันหนึ่งสองสาม
ดาวน์โหลดได้ที่นะครับดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งแปดแปดแปด
หนึ่งแปด นั่นแหละ
อ๋อโห
เข้าใจตรงกันนะถ้าอย่างนั้น
เข้าใจตรงกันนะฮะ
เราเข้าช่วงของเราต่อไปเลยดีกว่าเพราะวันนี้พี่ยักษ์ไม่ได้มาแค่เรื่องของ Shade อย่างเดียว
ใช่
ครับ
พี่ยักษ์มาตรวจการบ้านด้วยในช่วงสนามปล่อยของครับ
ครับผม
อ่า
อ้าวโห ยังก็เริ่มต้นรายการใหม่เลยทีเดียวส่งเข้า
ครับ
ครับผม
มานะครับผม
มา
วันนี้มีใครบ้างครับพี่ปอ
เพลงแรกครับผมชื่อเพลงชีวิต
โอ้โห
จากวง Jump Up and Down
ต้องเข้มข้นแน่ๆแค่ชื่อเพลงก็
โอ้โห
ชื่อน่าสนใจแล้ว
เข้มข้นแล้วนะ
เพลงก็แบบว่าดูแบบหนักแน่นมาเลยนะ
ครับ
ชีวิต
ถ้างั้นเราไปฟังกันก่อนไหมแล้วค่อยมา
ครับ
ครับผม
คุยกันว่าเป็นยังไงอ่าเชิญฟังเลยครับ
ครับผม
ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความฝัน ดับลงไปพร้อมกับความจริง ชีวิตในความเป็นจริงไม่ใช่ หรือในความฝันบางก็เจอปัญหามากมายบางชีวิตก็ดูสบายบางครอบครัวที่เป็นอยู่ก็ไม่เหมือนกันสิ่งแวดล้อมอาจทำร้ายเราให้ตายใจซึ่งคนที่เป็นอยู่ดึงดูดชีวิตให้เปลี่ยนผัน เดินเจอผู้คนมากมายสายตาจับจ้องจ้องดูซึ่งรู้ดีไหมแค่ดีคือร้ายยังไง สิ่งแวดล้อมอาจทำร้ายเราให้ตายใจซึ่งคนที่เป็นอยู่ดึงดูดชีวิตให้เปลี่ยนผัน โดนทำร้ายด้วยสิ่งต่างๆมากมายเจ็บให้จำเราลุกขึ้นยืนได้ไหม ผ่านวันนี้สู่วันพรุ่งนี้ให้เริ่มใหม่ต่อสู้ในสิ่งที่มีจนมันให้ถึงฝัน
เขาน่าจะพูดในเรื่องของความฝัน
ความฝัน
อ่าไหนลองถกกันซิครับในฐานะ
ชีวิต
ชีวิต
ที่
ความเป็นจริง
อ่า
แล้วก็เป็นเรื่องของกำลังใจในการใช้ชีวิตในตอนท่อนฮุกครับ
ครับผม อ๋อ จริงๆแล้วเป็นไงฮะ การเขียนอย่างนี้นี่ ถือว่าทำให้เข้าใจยากง่ายยังไง
การเขียนอย่างนี้ผมว่ามันมันมีคำที่คำที่สละสลวยเยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคำให้เลือกใช้เยอะแต่การเขียนให้ให้แบบรู้สึกว่าอินตามไปด้วยเนี่ยมันเพลงพวกนี้มันจะค่อนข้างยากนิดนึงครับ
อืม ครับ ครับ อื ม อืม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 
เรื่องเกี่ยวกับชีวิตความเป็นจริง
ไม่งั้นเราจะไม่ค่อยอินกับเขาอะไรทำนองนั้นอืม
ใช่ครับมันต้อง รู้สึกว่าได้ยินบางคำแต่บางคำมันก็หายไปไม่ค่อยได้ยินคำร้องเท่าไหร่
ครับ อืม อือฮึสมมุติว่าเนี่ยเรา produce น้องคนนี้อยู่คิดว่าจะต้องปรับปรุงยังไงบ้างครับในความรู้สึก
เรื่องดนตรีถ้าเกิดเอาเรื่องดนตรีก่อนง่ายๆดนตรีผมว่า
ครับอ่าได้
ดนตรีของน้องเขาค่อนข้างค่อนข้างดีนะ
อืมอืม
ดีนะถือว่าถือว่าเป็นวงที่มีฝีมือทีเดียวแต่ก็ต้องแบบเรื่องที่เราได้ยินกันตั้งแต่แรกว่า
ครับ เรื่องของการ balance การ
การ balance การ การให้ให้รายละเอียดในการจูน
อืมตอนขึ้นมากีตาร์มีเพี้ยนอ่ยู่นะครับ
ใช ครับอะไรอย่างเงี้ย มันก็ อ่ะถือว่าโอเคถือว่าดีทางทางความคิดผมก่อนนะครับ
ครับ อืมคือดนตรีมาดีแล้วแหละถ้าเกิด mixing balance ให้ดีกว่านี้หน่อยเนี่ยก็อาจจะโอเคขึ้นเพราะร้องเนี่ยจมมากแต่กีตาร์อยู่ๆพรวดออกมาเลยทำให้ได้ยินไม่ค่อยได้ยินร้องนะครับอ่ะทีนี้
ใช่ ใช่ ครับ การ arrange แบบค่อนข้างดี
อืม
มี เอ
สี่สันเยอะ
อ สีสันดีครับ
หลากหลาย
แล้วก็ผมว่าร้อง ผมว่าน้องในการร้องเนี่ยชัดกว่านี้ได้ในการออกคำ
อื
อ๋อคือรูปปากหรือว่า
หลายๆคำ
มอืมอืมอืม
วิธีการออกเสียง
ใช่ครับเขาอาจจะแบบว่า
ครับ
ร้องอมๆไปหน่อย
จะมีคนคุมร้องหรือเปล่านี้ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็ต้องแบบว่าดูแลเรื่องนี้นิดนึงเพราะว่า
เออ
เนื้อเพลงแบบเนี้ย
ครับ
ต้องชัดถ้อยชัดคำ
อืม
อืมคือคือต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าอยากจะพูดอะไร
เพราะว่าใช่ เพราะว่าถ้อยคำในเพลงพวกเกี่ยวกับชีวิตอย่างเงี้ย มันจะเป็นคำที่ เป็นกวีบ้างเป็นคำเปรียบเปยซะเยอะอะไรเงี้ยไม่ได้พูดกันตรงๆอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
มันก็ต้อง
เออ
ถ้าฟังไม่ชัดมันจะตีความผิดไปกันใหญ่เละเลยนี่อืมโอ้ยทำไม
ชัดนิดนึง ใช่ครับ
อืม
sound effect ในห้องเรามันดังจังตกใจหมดเลยนะฮะ
สรุปแล้วเพลง
ง่ายพี่
สรุปแล้วเพลงอารมณ์แบบเนี้ย
ครับ
เนื้อหาเนี่ยมันสำคัญ
อืม
บางทีอาจจะไม่ต้องใช้คำยากอย่าง
ครับผม
อ่า
ที่พี่พี่ยักษ์ว่าอาจจะไม่ต้องใช้คำยากแต่คำต้องรู้สึก
ครับผม
อืม
รู้สึก ครับ
ทำให้คนฟังแล้วคล้อยตามไปได้นั่นคือสิ่ง
อ่า
ใช่ครับ
ที่สำคัญถ้าเกิดไปปรับตรงนี้ได้ปุ๊บแล้วร้องให้ชัดถ้อยชัดคำพวก
ใช
อาจจะดี
คนมั่นก็จะรู้สึกแล้วก็เข้าใจตามกับสิ่งที่เราต้องการนำเสนอ
ใช่ครับ
อืม
แล้วผมว่ามันคงจะไม่ยาก
อืมฮึ
ที่จะทำให้เพลงนี้มันดีขึ้นมาได้อีก
ในเพลงแบบเนื้อหาแบบนี้ทำให้
ไม่ยากครับไม่ยากครับ
ใช่
คนแบบอินได้ไม่ยากนะฮะอ่ะก็ลองเก็บเอาไปลองปรับดู
ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ลองส่งเข้ามาใหม่ถ้าต้องให้คะแนนครับพี่ยาครับ
ครับ
ถ้าต้องเลย
อ่าสมมุติว่าต้องให้แล้วกันจริงๆไม่ไม่ได้ตัดสินชีวิตอะไรน้องเขาไม่มีใครดูอยู่ไม่มีใครรู้เลย
เขาไม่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 ครับ
เขาไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นลองให้ดูเต็มสิบครับ
เต็มสิบนะครับ
เออเต็มสิบผมคิดไว้ในใจตั้งแต่ตอนฟังแล้วคิดว่า
นึกว่าคิดในใจตั้งแต่อยู่บ้านโอ้โห
เดี๋ยวสิก็มาฟังก่อนสิ
โอ้โห
ถ้าส่งให้ผมไปฟัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องปวดหัวทุกแค่ปวดหัวจริงๆปวดหัว
อ่ะ
อ่ะผมต้องให้ผมต้องให้เจ็ดก่อนแล้วกันเพราะยังมีข้อที่ต้องปรับปรุงบางอย่าง
อื ม ครับผม
แต่ว่าถือว่ายอดเยี่ยมแหละ
อ่าถือว่าดีนะครับ
อืมมามาถูกทางแล้วถือว่าปรับให้มันเป็นก้อนกลมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ
ครับ ครับผม
ครับโอเคนะครับผ่านไปวงแรกนะครับวงที่สองครับชื่อเออชื่อวงเอาชื่อวงก่อนแล้วกันนะฮะสุขาสงเคราะห์สิบเจ็ดครับ
ครับผม อ่า อยู่ใกล้บ้านพี่ป๊อกป่ะครับ
ผมชอบ ผมให้แปด
เอ้ยให้ตั้งแต่ชื่อวงเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยเดี๋ยวนี้ใจ
ไม่รู้อ่ะ
ชื่อวงก็แสดงถึงความ
ผมผมรู้สึกว่ามันสบายอ่ะ
ฮะ
เออ
มันความรู้สึกว่าเขาเขาให้ทุกคนอ่ะให้คน
ครับ
ครับ
อ่ะสุขาสงเคราะห์เขาให้คน
อ๋
สุขา
ทุกคน
อ๋
สงเคราะห์ถึงกับสุขา
อ
อ
สงเคราะห์สิบเจ็ดด้วย
สิบเจ็ดคือเขามีถึงสิบเจ็ดอ่ะ
ใช่
แมวยังมีแค่เก้าชีวิตอ่ะแต่
อ่า
สิบเจ็ด
สุขาสงเคราะห์เขามีสิบเจ็ดอ่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดบวกกันได้ได้แปด
ไม่เกี่ยวอะไรกับแมว
<laughs> โอ้โหนี่แค่ชื่อวงก็ไปได้ไกลแล้วนะครับ
อ่ามาดูชื่อเพลงกัน
แหม
ชื่อเพลง
ครับ
อ่ะชื่อเพลงครับ
อะไรพี่
ชื่อเพลงอย่างน้อยเธอยังมีฉัน
อ๋อเฮ้ยบอกทุกคนว่าอย่างน้อยยังมีสุขาสงเคราะห์
โอ้
อ่า
ว่ะเออ
เออเออเออนี่ผมอยากฟังไม่รู้ผมอยากฟัง
คือแบบ
อย่าคิดเป็นคำพระเด็ดขาดนะ
อย่าจะมีฉันไม่ได้
อ่า
ครับ
อ่าลองดูลองดูครับอ่าไปฟังกันครับ
อืม
ถ้าหากวันนี้เธอล้มลง และเธอไม่เหลือใครสักคน มันร้อนรนแทบทนไม่ไหว เส้นทางที่เธอต้องเดินมันแสนไกล แต่เธอก็มองไม่เห็นใคร เมื่อโลกทั้งใบ เหลืออยู่เพียงเธอเท่านั้น ชีวิตเธอมีใครกำหนดไว้ชีวิตเธอกำหนดเองใช่ไหมบนเส้นทางที่เดียวได้ที่พร้อมก้าวต่อไป ปล่อยเวลาให้มันเดินผ่าน ปล่อยชีวิตไปตามเส้นทาง ปล่อยความฝันนำทางหัวใจของเธอให้ลอยไป ถ้าวันนี้เธอต้องโดดเดี่ยว ถ้าวันนี้เธอไม่เหลือใครจะยังมีฉันที่เข้าใจ และพร้อมจะไปกับเธอ
อ่าเป็นไงเป็นไงมามาดีนะมาดีขึ้นมาดูน่าสนใจเป็นไงครับพี่ยักษ์ฟังแล้ว
ครับ ดนตรีหวือหวาดีนะ
อ่า
อ่าแล้วก็
เรื่องของการเรียบเรียงอ่ะถือว่าหวือหวาดีใช้ได้ใช่ไหมครับแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของการจัด
หวือหวาดีครับ
balance อยู่นะการ mix การอะไรเงี้ยนะ
ถูกต้อง
ครับ
เพลงกำลังมันเลยคลิกหายไปไหนไม่รู้
ใช่ครับ
หรือลืมเอามา
ไม่ได้ลืม
<laughs> ไม่ใช่นี่คือนี่คือเรื่องของการจัด balance นะครับแล้วตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กนี่เป็นดีไซน์ที่ดีนะ
ไม่ไม่ได้เป็นที่ลำโพงตรงนี้ครับไม่ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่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 
ลำโพงนี้ดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ไอ เสียงอะไรนะเมื่อกี้บอกกระจึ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 ก
เสียงอิเล็กทรอนิกส์ครับผมครับ
อ่าอิเล็กทรอนิกส์อันนั้น มันดูตอนแรกเด่นอ่ะดีแต่พอร้องเข้าปุ๊บ
ดีแล้ว มันควรจะหายไปหน่อยนะ
อ่ามันต้องลดลงนิดนึงเนาะ
แล้วเมื่อกี้ตอนจะออกเป็นดนตรีแทนที่จะมาหน่อย
ใช่
อ่า
ดันไม่มี
คือคือคือหมายความว่า
คือมันเหมือนไปแย่งกันอ่ะ
อ่า
เหมือนเป็นจัดสัดส่วนวางผิดที่ว่างั้น
เออ
อืม
ใช่ไหมฮะ
มันไปวางผิด
อืมอืม
แทนที่
ที่อ่ะ
อืมอืม
จะเอาเสียงอิเล็กทรอนิกส์ไปวางในท่อนที่ไม่มีร้อง
ครับ
ใช่
แต่พอไปวางในท่อนที่มีร้องปุ๊บหูของคนฟังมันก็จะไปจับ
มันก็ควรร้อง
มันมันแย่งกัน
แต่ไอ้เต๊ะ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 ก็ฟังอืม
นะมันแย่งกันหน่อยเออ
อืมอืม
ก็เลยไปกวนร้องนิดนึงทำให้แบบ
ครับทีนี้ทำให้พี่ยักษ์ไม่ได้ยินเรื่องร้อง
เหมือนกันเลยนะสองวงนี้เรื่องร้องเหมือนกันเลยนะครับตรงที่
อืม
สำเนียงการร้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมันถูกดัดมากๆอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่าน้องนะน้องแบบอาจจะยังดูใช่
อืม คือพยายามปั้นเกินไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
มันก็เลยแบบกลายเป็นการสื่อสารมันไม่ค่อยจริงใจ
อืม
อย่างจะแบบ คำพูดที่ออกมามันฟังดู ดัดแปลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อื ม
แต่ถือว่าเรื่องของทั้งทั้งสองทั้งสองวงเนี้ยเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วคล้ายๆกัน
ครับ อื
วงหนึ่งบอกว่าพูดถึงชีวิตความเป็นจริงอีกวงหนึ่งพูดถึงชีวิตถ้าไม่ไม่เหลืออะไรแล้วเธอยังมีฉันอยู่อันนี้ก็เข้าใจว่าเป็นเรื่อง
ม อือฮึ
เป็นเรื่องที่ ดีอ่ะเหมือนเป็นคนดีอะไรเงี้ยครับ
อืม อือฮึ แต่แต่เฮ้ย
เป็นคนดีเป็นคนดีก็เป็นคนดีก็เป็นคนดีก็
อ๋อเป็นคนดี
เป็นผู้ชายด
เป็นคนดี
เป็นเรื่องที่น้องเป็นคนดีก็ชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับแต่ว่า
ี อ่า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 
มันกลับเหมือนกันตรงที่สื่อสารออกมาได้ไม่ชัดเจน
คือมันไม่ได้ฟังได้ชัดมันต้องแบบ
อืม มันยังไม่กินใจ
อืม
พูดไม่ชัดถ้อยชัดคำอ่ะ
อ่า
อืม
เหมือนแบบถ้าเกิดเราพูดอย่างเงี้ยแบบว่า
เออ
เฮ้ยถ้าเกิดไม่มีใครนะ นายมีเราเว้ยแต่นี้แบบว่า
เออ
ชัดเลย
เอ้ย เอาเว้ย
โอ้โหขอบใจว่ะ
รู้เรื่องเลยเหรอ
พี่เข้าใจมันแววตาพี่เห็นเลย
คือ
ทำนองนั้น
การร้องก็เหมือนการพูดเนี่ยครับถ้าเกิด
ครับผม
มันอยู่ที่แบบจะสื่อแบบไหนออกมาอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
ก็เลยบอกว่า ตอนแรกพยายามฟังแบบเอ๊ะทำไมเราต้องพยายามฟังขนาด
เราต้องแบบ
ขนาดนั้น
นี้อ่ะ
ขนาดนี้
อ่าอ่า
เออจริงๆถ้าเกิดแบบมันชัดถ้อยเอออยู่นี้ฟังอ๋อแล้วสบาย
เออ
เออเออ
อ่า
อืมอืมอืม
ๆอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าฝากตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่เป็นนักร้อง
ครับ หรือนักแต่งเพลง
ครับ
หรือนักแต่งเพลงหรือว่าเมื่อไหร่ได้ได้คุมร้องใครก็แล้วแต่
ครับ
อืม
ระวังเรื่องนี้ให้ให้ดีในการสื่อสารให้ดีผมว่าเรื่องดนตรีเด็กสมัยนี้แบบเก่งมาก
อืม
อืมอืมอืม
เออ
เก่งมากมีความคิดสร้างสรรค์ดี
ครับ
ครับ
บางทีแต่ว่าเสียงร้องมันเป็นมนุษย์มันเหมือนเดิมอ่ะ
อืมอืมอืม
มันไม่ได้แบบ
อืม
มีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ให้เป็นวิวัฒนาการทางการร้องให้ชัดขึ้นอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของตัวร้องเอง
ครับ อื
อืมอืม
มนะฮะเราต้องลองไปปรับดูระหว่างหาจุดกลางระหว่างการดีไซน์กับการที่ปั้นเกินไปอ่า
ครับ
อืม
ใช่
ถ้าดีไซน์ออกมาเป็นสไตล์เนี่ยแต่ว่ายังชัดอยู่ยังโอเคอยู่ใน work แต่ว่าดีไซน์ปั้นซะจนแบบโอ้โห
ใช่ครับ
ฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าจะดูแบบดัดเกินไปเนี่ยก็อันนี้ต้องปรับลงมานิดนึงนะครับหาจุดกลาง
แต่ก็ให้ให้คะแนนที่แบบว่านักร้องทั้งสองคนมี มีเสียงเป็นของตัวเอง
มีเอกลักษณ์
อืม คือมีเอกลักษณ์แล้วแหละ
มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ครับ
อืมมีเอกลักษณ์แล้วแต่อย่าไปปั้นจนเกินอะไรอย่างนั้นนะครับอ่ะสมมุติถ้าต้องให้คะแนนจริงๆครับผม
ใช่ครับ
จะให้สักเท่าไหร่ครับไม่ต้องกดดันครับใจเย็นครับ
ผมให้แบบว่าไม่กินกันเยอะ
อ่า
ให้วง
สุขา
สุขาสงเคราะห์สิบเจ็ดนะครับผมให้ เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า
อ๋อ
นะครับผมโอ้โห
ครับ ให้เรื่องให้เรื่องดนตรีเพิ่มขึ้นมาให้นิดนึงเพราะว่า
อ่ามีความน่าสนใจของการ
ครับ
ครับผม
เรียบเรียงนะครับยอดเยี่ยมน้องๆก็เอาเนี่ยครับเก็บไปเป็นกำลังใจแล้วข้อติชมดูนะฮะลองไปปรับปรุงดูว่าทำมาแล้วจะถูกใจเราแล้วก็ให้เอาเอาของพี่ยักษ์ไปปรับ
ครับ
ที่แบบเป็นเรานะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ปรับจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วลองส่งมาใหม่ก็ได้ครับ
ครับ
ครับและ
แล้ววันหน้าอาจจะได้คะแนนแปด เก้าไปเลยก็ได้หรืออาจจะได้ทำงานกับพี่ยักษ์เลยก็ได้เออใครจะรู้นะครับ
เยี่ยมครับ อ่าไม่น่านะมีความน่าสนใจอยู่ในตัวเองทั้งสองวงนะครับ
อืม
อืม
นะครับผม
ถามหน่อยครับพี่ยักษ์แล้วถ้าสมมุติว่าจะแนะนำในเรื่องของการเขียนเพลงต่อหลายๆคนที่เขาเพิ่งเริ่มหรือมันมีวิธีหรือมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างครับสำหรับการเขียนเนี่ยครับ
ครับ ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มนะครับจริงๆแล้วมันเป็นไม่ใช่เทคนิคหรอกมันเป็นแบบว่าเหมือนเรา ศึกษาให้เยอะจากการอ่านเนื้อเพลง
ครับ
อืม
อ่านหนังสือ
หนังสือ
อืม
อ่านแบบว่าสิ่งที่เขาเคยเล่ามาก่อนก็ได้
อืม
อืม
อันนี้คือแบบว่าเริ่มต้นนะครับลองอ่านดูว่าแบบว่าสิ่งที่ เหมือนแบบว่าเรามีเพลงที่เราชอบเพลงนั้นเขาเล่าแบบไหนเขาเล่ายังไงเราชอบเพราะอะไร
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็ศึกษาและวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดเป็นเราเราจะเขียน
ไอ้แบบเนี้ย
ฝึกก่อนก็ได้เขียนเพลงเนี้ย
อืม
เราจะเขียนเป็นภาษาของเราแบบไหน
อืม
แต่เรื่องเนี้ย
ในเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละ
เรื่องแบบเนี้ยใช่ไหมที่เขาที่เขาเล่าว่าเดินทางมาหนึ่งสองสามแบบเนี้ย
ในเรื่องแบบเนี้ยเรื่องเดียวกัน ใช่ครับ
เราจะเขียนแบบนั้นยังไง
ใช่แต่เป็นเรื่องที่ต้องเป็นเรื่องที่เราอินด้วยนะ
อืม
อืม
อ่าเหมือนแบบว่าเราอินกับเพลง อะไรก็ได้สักเพลงหนึ่งแล้วเป็นแบบว่าเหมือนขั้นครูและลองศึกษาจากเขาดู
ครับ อืม
คือถ้าเผื่อเรายังอินในเรื่องความรักแต่ไปเขียนเรื่องเพลงลบก็ไม่ได้
อะไรเงี้ย ใช่มัน
อ่า
นะไม่ไม่รอดนะ
ก็ไม่ใช่ครับมันจะฝืนตัวเองแล้วคำมันก็จะฝืนๆนิด
อ่า
อ่าก็ลองดูนะครับอันแรกคือต้องมี
นึงครับ
input เยอะๆ
ครับผม
นะครับรับซอสรับสารเยอะๆไม่ว่าจะเป็นการฟังการดูการอ่านทุกรูปแบบนะครับสองก็คือวิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่าเพลงนี้เป็นรูปแบบไหนสามก็คือลองลงมือทำในแบบของตัวเองนะครับสามข้อนี้ไม่น่ายากครับ
ครับ ครับผม ใช่ ไม่ยากครับ
ครับ
ลองดูลองดูนะฮะนี่
อืม นะฮะอ่ะ
ครับผม
คือเรื่องราวจากพี่ยักษ์นั่นเองนะครับผม
ขอบคุณพี่ยักษ์มากๆเลยนะครับพี่ยักษ์วงเฉดครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมาก
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ที่ช่อง สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง เจ็ดสิบหก และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี